ยางตาเขียว หาซื้อได้ที่ไหน และวิธีการเลือกซื้อต้องเลือกแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมมีเคล็ดลับดีๆครับผมจะมาบอกกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ ในกรณีที่ท่านผู้ชมนะครับสนอกสนใจนะครับ อยากจะทำยางชำถุงขาย แล้วก็ทำเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมหลายท่านครับผมสอบถามเข้ามากันเยอะนะครับ ผมว่าเราควรจะซื้อยางตาเขียวได้ที่ไหน แล้วก็วิธีการเลือกซื้อต้องซื้อแบบไหน ในคลิปนี้ผมก็เลยมีเคล็ดลับดีๆครับผมจะมาบอกท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยครับท่านผู้ชมสำหรับปีนี้นะครับผมที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับผมนะครับวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนนี้ครับผมนะครับราคาแนวโน้มของยางตาเขียว หรือว่ายางชำถุงเนี่ยครับปีนี้ครับผมถือว่าราคาขึ้นขึ้นมาสูงเยอะพอสมควรสำหรับท่านที่ต้องการนะครับจะทำเป็นรายได้เสริมก็คือซื้อยางตาเขียวมามาชำขาย แล้วก็เอาไว้ขายนะครับท่านผู้ชมก็คือแนะนำครับผมก็ถือว่าเป็นรายได้ดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ แต่หลายท่านนะครับ ผมติดปัญหาว่ายางตาเขียวที่เราซื้อมานะครับผมเรายังไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน แล้วก็ไม่รู้วิธีการเลือกซื้อแบบไหน ผมก็เลยจะเอาเคล็ดลับดีๆครับผมที่ผมรู้มานะครับ มาบอกกับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยครับผมท่านผู้ชมในการที่เราจะเลือกซื้อหายางตาเขียวเนี่ยครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมเข้าไปเลือกที่เพจเพจยางตาเขียวนะครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ยที่ที่ผมซื้อมาก็ก็ซื้อมาบ่อยเหมือนกันที่ที่แปลงผมนะครับ ก็คือจะทำทำเองด้วย แล้วก็จะซื้อมาด้วย เพราะว่าในกรณีที่เราสั่งซื้อเข้ามานะครับ ผมเพราะว่าบางทีลูกค้าเข้ามาที่ที่แปลงนะครับ บางทีของเรามันทำไม่ทัน เพราะว่าพื้นที่ผมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ บางทีเราทำไม่ทันละครับผมบางทีความต้องการของลูกค้าเยอะ บางทีเราก็ต้องของเราไม่พอ เราก็ต้องสั่งซื้อเข้ามาในการที่เราจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ไว้ให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวขึ้นโชว์ไว้ให้เลยว่าเพจเนี้ยนะครับ แล้วก็เราเข้าไปพูดคุยกับทางที่เขามาลงมาลงขายไว้ แต่มีข้อแม้นะครับท่านผู้ชมก็คือไอ้ในในตัวนี้นะครับ ในการที่เราเลือกซื้อเนี่ยครับผมท่านผู้ชมเข้าไปที่ที่เพจนี้นะครับ ผมที่ที่ผมขึ้นโชว์ไว้เนี่ยครับแล้วก็ไปไล่ดูที่คอมเมนต์นะมันมันก็คือเราไม่รู้นะครับ ผมว่าแต่ละที่แต่ละท่านนะครับผมที่มาลงขายเนี่ยว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าไปก๊อปรูปของคนอื่นมาหรือเปล่า ให้ท่านผู้ชมดูที่คอมเมนต์นะครับ ให้ท่านผู้ชมไล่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 แต่ละคอมเมนต์ดูว่าความน่าเชื่อถือแต่ละท่านนะครับ ผมแต่ละเจ้าครับผมที่ที่เขาเอามาลงขายนะครับ ผมมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน แล้วก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะท่านผู้ชม เพราะว่าบางทีทุกวันนี้นะครับผมมิจฉาชีพมันเยอะนะครับผมเนาะนะครับในการที่เราจะซื้อยางตาเขียวเนี่ยมันไม่ใช่เงินบาทสองบาท บางทีตอนนี้นะครับผม ที่ที่ผมซื้อมาล่าสุดเนี่ยก็สิบสามบาทสิบสี่บาท นะครับ สิบสามบาทสิบสี่บาทแล้วแต่บางที่นะครับท่านผู้ชมแต่ในกรณีที่ว่า ยางตาเขียวขาดตลาดจริงๆครับผมบางทีขึ้นอาจถึงสิบห้าบาทเลยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเออผมแนะนำเพจนี้ไปท่านผู้ชมต้องเอาเพจนี้ครับผมนะไปซื้อหาเลยนะครับผมอันนี้คือผมเอาขึ้นมาให้ดูคร่าวๆเพราะว่ามันจะมีหลายเพจมากครับท่านผู้ชมก็คือในการที่กลุ่มอ่ากลุ่มซื้อยางตาเขียวกลุ่มขายยางตาเขียวอันนี้ครับผมเราพิมพ์เข้าไปหาก็ได้อ่าที่ว่ามีติดตามเยอะนะครับผมนะครับแต่ไอ้ตัวนี้ที่ผมที่ที่ผมเคยสั่งมาเอามาใช้ดูก็ก็ก็ถือว่าโอเคในในระดับหนึ่งนะครับแล้วบางทีก็อาจจะมีอ่าฝาก แปลงข้างๆเคียงนะครับผมเวลาเขาสั่งเนี่ยเขาจะรวบรวมสั่งมาทีเดียวนะครับก็คือประมาณห้า ห้าหมื่น หกหมื่น หรือว่า เยอะๆนะครับผมก็คือรวบรวมมาถ้าเรารวบรวมกันซื้อนะครับผมบางทีราคาเราสามารถจะต่อรองกันได้จากสิบสามบาทก็จะมาเป็นสิบเอ็ดบาทหรือสิบสองบาทประมาณนี้แต่คือที่บอกว่าจะได้ราคาถูกๆครับผมเก้าบาทสิบบาทไอ้ตัวนี้ไม่มีแน่นอนท่านผู้ชมเพราะว่าปีนี้ครับผมราคาสูงมากๆนะครับ ในการที่เราจะเลือก ยางตาเขียวเอามาเป็นชำมามาทำขายนะครับท่านผู้ชมก็คือก็คือหนึ่งเราต้องดูตาด้วยนะครับคือเราต้องคุยกับเขานะครับผมว่าตาที่เขาเอามาเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนตาแบบต้องเขียวเข้มนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อายุของยางตายางเขียวเนี่ยครับต้องถามเขาว่า ยางตาเขียวเนี่ยครับผมอายุกี่เดือน อย่างน้อยครับผมท่านผู้ชมก็คือถ้ายังไม่ถึงหนึ่งเดือนอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมยิ่งตายางนะครับยางตาเขียวเนี่ยยิ่งตาแก่ มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นเพราะว่าอัตราการงอกของตายางครับผมจะเยอะ จะดีมาก ถ้าสมมติบางท่านบอกว่าเร่งรีบนะครับไปเอายางตาเขียวมาประมาณยี่สิบห้าวันยี่สิบห้าวันขึ้นไปเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำเลยเพราะบางทีนะครับ มันยังเป็นยางตาเขียวยังอ่อนอยู่ยังไม่แก่เท่าไหร่ถ้าเขาบอกว่าเดือนนึงนะครับสี่สิบห้าวันสองเดือนสามเดือนอันนี้ยิ่งดีเลยแต่ส่วนมากสองเดือนสามเดือนจะไม่ค่อยมีครับท่านผู้ชมเพราะว่า หนึ่งเดือนเนี่ยสามสิบวันเนี่ยครับผมเขาก็เริ่มถอนขายกันแล้วเพราะว่าช่วงนี้ครับผมนะ ลูกค้าต่างๆครับผมนะ ก็ หันหันมาทำยางเป็นยางชำถุงขายกันเยอะนะครับผมช่วงนี้แต่คือใครทำได้ก่อนก็คือ ได้เปรียบก่อนนะครับอันนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับดีๆครับผมนะมาบอกท่านผู้ชม สมมุติท่านผู้ชมทำไปแล้วนะครับผมซื้อยางตาเขียวมาแล้วแล้วก็เอามาชำถุงเป็นยางชำถุงแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย ทำไปแล้วแล้วเกิดโรคนะครับเกิดโรค แล้วก็ติดปัญหาในการที่เราจะทำยางชำถุงขายเนี่ยครับผมท่านผู้ชมครับผมสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านผู้ชมสามารถ add ไลน์ก็ได้นะครับผม add ไลน์หรือว่าโทรมาโดยตรงก็ได้หรือว่าจะเป็นของทาง WhatsApp อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมเนาะนะครับท่านผู้ชมที่ มีความรู้เพิ่มเติมครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เรามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไม่มีใครผิดใครถูกครับผมท่านผู้ชมก็คือ มาแชร์แชร์ประสบการณ์กันนะครับผมเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ